มีรายชื่อเป็นหนึ่งในนักเตะของทีมสีม่วงในงานฟุตบอลประจำปีของช่อง 3 แถมตอนเปิดตัวนักเตะเราก็ยังได้เห็นหน้าตาของพระเอกหล่อเข้มอย่างคุณป๋อ ณัฐวุฒิ สกิดใจค่ะ แต่พอถึงช่วงของการแข่งขันกลับไม่ได้เห็นเจ้าตัวลงสนามเลย งานนี้พี่ป๋อก็เลยมาไขข้อข้องใจกับสื่อต้นสังกัดนะคะ บอกว่าตอนนี้เนี่ยป่วยบ้านหมุน มีอาการบ้านหมุนที่เกิดจากน้ำในหูมันหนืด ถ้าถ่ายละครหนักก็อาจจะมีการเวียนหัวแล้วก็อ้วก ปีนี้เลยคิดว่าไม่น่าลงแข่งไหว ซึ่งตอนนี้ก็กำลังรักษาตัวอยู่ค่ะ
พี่ป๋อ พี่ป๋อจะห่วงใยตลอดนะคะ กินข้าวกินน้ำหรือยังจะถาม พี่ป๋อพี่ป๋อ โอ้โห Love you
ผม
อัลไซเมอร์ค่ะกันเลยละ
อาหารเครื่องดื่มเป็นไงฮะ โอเคไหมฮะ เกตเลต ไม่ต้องกลัวเลยนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้เน้นดูบอลเน้นมาแบบว่าเหมือนมาจิบไวน์สบายๆชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆดูดาราสวยๆหล่อๆนี่ข้างหน้าที่ไม่คุยกับผมเลยเนี่ย เราเริ่มงง แฟนคลับโป๊ปเริ่มมองแล้วว่าเมื่อไหร่โป๊ปจะมา
รักพี่ป๋อ รักพี่ป๋อ เชียร์พี่ป๋อ
คุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ